สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เจอกันอีกแล้วครับผมเวลา6 โมงกว่าๆแล้วครับผม วันนี้มาใส่กับ ฝ้าพาไว้20หลังครับ กับวงเดือนสองหลังครับมื้อนี้ เรียกว่าเป็นหมายมหาชนกับใกล้บ้านครับผม ดูครับดูบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศ ใกล้บ้านครับผม ตะวันกำลังขึ้นแล้วครับผม ไปครับลุยกันเลย ไปเนี่ยครับนี่ อยู่นี่กับวงเดือนสองหลังครับผมอยู่นี่ <coughs> คุณครับมีแตะไม้ของครับขาวๆ อันนี้เป็น เหยื่อข้าวสารนะครับผม โอ้ไม่โดนครับผมนี่ไม้ของครับ ไม่โดนครับผมอนุญาตเก็บครับผม นี่ครับ ไปเลย หลังนึง อู้ครับ มายังไงนะครับนี่มายังไงมายังไง นะครับ ขออนุญาต นี่ครับนี่ อู้ยังไงนะครับมาจากไหนวะทางหนูน้อยๆหนึ่งนะครับ เพราะว่าคิดว่าที่มีหนูใหญ่เลย นี่ครับ อู้ ขออนุญาตเก็บครับขออนุญาตเก็บ โอ้มาจากไหนเนาะตัวนี้เนาะ หลงมาจากไหนเนาะบาทเนี่ย ดูครับ ยังไงครับ โอ้ นี่นะครับใช่สองหลังครับตรงนี้ นี่ครับสองหลัง โอ้ เอาเลยเว้ยหมานแล้วครับหมานแล้ว โอ้ครับมีต้นไม้เพื่อนนะครับขาวอากลากอยู่ ดูมาให้เบิ้ง ผมคิดว่าที่มีหนูใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับมีต้นไม้เขาเลยครับ นี่ครับ มันคนมาอ้อยกันครับนี่เห็นเขาข้าวสารเขานี่ รูใหญ่ๆเลย นะ โอ้หอยกัดใหญ่ตัวนี้ครับ เรียกว่าเป็นหนูน้อยนะครับ นะครับ ทางเปลี่ยนอยู่เลย เอาครับขออนุญาตเก็บครับผม เดี๋ยวไปต่อกันครับ ใส่ไป เขา กับเหล็กก็เบียงออกมาสิครับ อุ้ยไม่โดน ลั่นแต่ไม่โดนน้อยแต่ขนครับ นี่มันขลั่นครับ ไม่โดน ไม่โดน เก็บครับ ต่อครับ นี่นะ โอ้ย หมายเพิ่นก็หลายคักเนี่ย นี่ครับ โอ้ โดนครับ โดน <laughs> แต่ถืกลูกมันครับผม โอ้ย ตอนนี้ก็มาถืกเนาะ ดู จ่องหน่อย จ่อง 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 ไปครับ ต่อเลย โอ้ ถืกลูกมัน ลูกมัน นี่ก็ไม่โดน นี่ครับ ฮอยมันขุดด้วยครับ ฮอยมันขึ้นเลย ตัวถืกนี่ โอ้ย ดูครับ รอยเยอะอยู่นะครับเนี่ย ดูนะ รอยขุดกินปูหลายครับ ครับ เนี่ย ครับ แถวนี้แม่นเบิดเลย ก็จะเป็นหนูน้อยหนูครัวเหรอครับผม นี่พวกเรา นะครับ ยามต่อครับ เดี๋ยวสวยไปทำงานครับผม ตอนครับ